มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้เปิดเวทีฟอรั่มการจัดการความรู้ครั้งที่สองภาคใต้เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมภายใต้การสนับสนุนของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและมูลนิธิสยามกัมมาจลจัดเวทีฟอรั่มการจัดการความรู้ครั้งที่สองภาคใต้ร่วมเปลี่ยนการศึกษาเพื่อเด็กทุกคนซึ่งได้รับเกียรติจากนายมหามาพีสกีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุมพลชื่นจิตสิริรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิเวศ อรุณเบิกฟ้าผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะผู้บริหารบุคลากรครูนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมค่ะ สำหรับเวทีฟอรัมการจัดการความรู้ครั้งที่สองจัดขึ้นเพื่อยืนยันความรู้ที่ได้จากเวทีจัดการความรู้ครั้งแรกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชรวมทั้งเพื่อให้ได้กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนขยายผลโรงเรียนพัฒนาตนเองและรูปแบบในการพัฒนาการศึกษาให้ทัดเทียมประเทศเพื่อนบ้านและได้การศึกษาที่ทุกคนมีความสุขและยั่งยืนซึ่งการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเป็นเรื่องท้าทายเพราะมีหลายปัญหานะคะที่ไม่ได้รับการแก้ไขจนกลายเป็นความซับซ้อนที่หาทางออกไม่เจอโครงการจัดการความรู้โรงเรียนพัฒนาตนเองโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและมูลนิธิสยามกัมมาจลได้ถอดบทเรียนแนวปฏิบัติที่ดีของ สิบสี่ โรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสผลการถอดบทเรียนนะคะได้พบว่าโรงเรียนพัฒนาตนเองได้สำเร็จคือโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมและเป็นระบบ วิชาการที่เปิดรับนวัตกรรมการสอนใหม่ๆเช่นการสอนเชิงรุกและพัฒนาการสอนอย่างต่อเนื่องและการหนุนเสริมจากชุมชนและผู้ปกครองซึ่งคาดว่าองค์ประกอบทั้งสามเป็นสารตั้งต้นในการพัฒนาการศึกษาจากโรงเรียนค่ะ โดยภายในงานนะคะมีการจัดนิทรรศการจาก สิบสี่ โรงเรียนสถานีการเรียนรู้นำเสนอบทเรียนตัวอย่างที่ดีจำนวน สิบแปด เรื่องผลงานคลิปวิดีโอนวัตกรรมการสอนการบริหารจัดการที่ดีการหนุนเสริมการศึกษาโดยชุมชนและองค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเสวนาทางวิชาการเรื่องการจัดการศึกษาที่ตอบโจทย์อนาคตดำเนินการเสวนาโดยแยมถัปปนีเอียดศรีชัยการระดมความเห็นผ่านกลยุทธ์การขับเคลื่อนสำหรับขยายผลโรงเรียนพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มคุณภาพนักเรียนรวมทั้งกิจกรรมการอบรมต่างๆค่ะ